สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในหัวข้อที่แปลกมากนะครับผมให้หัวข้อในวันนี้จากสุภาษิตบท19ข้อ28ว่าเบลิยาอัน คำว่าเบลิยาอันเนี่ยนะครับมันเป็นคำศัพท์ในพระคัมภีร์ที่เขียนถึงพยานที่ไร้ค่าพระคัมภีร์ใน1971ได้กล่าวว่าพยานที่ไร้ค่าหรือเบลิยาอันเนี่ยนะครับก็เยาะเย้ยความยุติธรรม และปากของคนชั่วร้ายก็กลืนกินแต่ความบาปผิด ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับถูกใช้นะครับใน เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ดูถูกต่อระบบกฎหมาย พยานไร้ค่าคำนี้เป็นคำเดียวกับที่ถูกใช้ในพระคัมภีร์1พงศ์กษัตริย์บทที่21ข้อ10กับข้อที่13พูดถึงคนถ่อยนะครับคนถ่อยที่ให้คำเท็จพยานเท็จลุกขึ้นปลักปลำนาโบธว่านาโบธเป็นคนที่ไม่เอาพระเจ้าแล้วก็เป็นคนที่กบฏนะครับ นาโบธเลยถูกประหารแล้วก็หลังจากนั้นกษัตริย์ก็ยึดเอาที่ดินของนาโบธไปดังนั้นเองคำว่าเบริยาอันเนี่ยนะครับภาษาเดิมแปลว่าอย่างนี้นะครับ แปลว่าไร้ประโยชน์ แปลว่าไร้คุณค่าเบริยาอันคือประการที่หนึ่งเนี่ยนะครับเบริยาอันคือคนที่อยุติธรรม พยานไร้ค่าก็เยาะเย้ยความยุติธรรม หมายความว่าเขาจะไม่สนใจความยุติธรรมเขา เห็นความยุติธรรมเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีคุณค่าอะไร ซึ่งมันอาจจะมาจากหลายสาเหตุนะครับอาจจะมาจาก ความลำเอียงอาจจะมาจากความชอบหรืออาจจะมาจากสันดานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งใด ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีผู้พิพากษาอัยการทนายโจทก์จำเลยผู้ต้องหานักเทศพระเด็กเด็ก ก็เหมือนกันครับเมื่อไรก็ตามที่เราเป็นคนที่ไร้ความยุติธรรม อยุติธรรมเป็นคนที่เยาะเย้ยต่อความยุติธรรม เราก็จะกลายเป็นคนถ่อย สำหรับพระเจ้าเป็นคนไร้ประโยชน์ไร้คุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับถึงแม้เราจะมีอำนาจในสังคมก็ตามประการที่2นะครับเบริยาอันบริโภคความชั่วร้าย คนถ่อยจะบริโภคความชั่วครับคนที่ไร้ประโยชน์ไร้คุณค่าก็ชอบความชั่วนะครับแน่นอนว่าเราจะห้ามแมลงวันไม่ให้ไปตอมของเหม็นๆคงไม่ได้ นะครับน้อยนักที่แมลงวันจะไปตอม ดอกไม้เพราะมันไม่ใช่วิสัยของมัน เบลิยาอันก็เช่นเดียวกันคนสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายก็จะชอบความชั่วร้ายพระคัมภีร์ถึงบอกว่าปากของคนชั่วก็กลืนกินความบาปผิดเพราะเขากินมันอย่างกระตือร้น ยิ่งกว่านั้นนะครับคนชั่วร้ายไม่ใช่แค่กลืนกินก็จะเผยแพร่ความชั่วร้ายออกไป คงจะเห็นอย่างชัดจากคาร์ล มาร์ก อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่เผยแพร่ความคิดที่ชั่วร้ายของเขาออกไปทำให้หลายคนรับด้วยอันที่3 เบลิยาอันเมื่อกินอะไรเข้าไปนะครับก็ต้องรับผลร้ายที่ตามมา เขาบอกอย่างนี้นะครับ you are what you eat ซึ่งหมายถึงว่าคุณกินอะไรเข้าไปคุณก็เป็นอย่างนั้นกับมัน สังคมนะครับที่กลืนกินเอาความคิดที่ไม่ถูกต้องลงไป แน่นอนครับว่าปัญหาก็จะเกิดขึ้น สังคมนะครับเมื่อไรก็ตามที่ประชาชนรู้สึกว่าคนที่มีอำนาจไม่สนใจความยุติธรรมเยาะเย้ยความยุติธรรม สังคมเริ่มสั่นคลอนเมื่อไรก็ตามที่มีอำนาจที่คนถูกเอาเปรียบความไม่พอใจจะเกิดขึ้นความไม่สงบตามมาการจลาจลตามมาความไม่ยุติธรรมนี่แหละครับมันเป็น สาเหตุทำให้หลายประเทศเกิดการปฏิรูปขึ้นมาเนื่องจากคนเราต้องการความยุติธรรมและสุดท้ายเนี่ยนะครับเราเห็นว่าคนที่บริโภคสิ่งเหล่านี้เข้าไปอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ดีคาร์ล มาร์กก็ดีเขาจะจบชีวิตอย่างไร้ค่า ชีวิตของเราเช่นเดียวกันครับต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราเป็นเบลิยาอันหรือไม่ เราเป็นคนไร้ค่าไร้คุณธรรมหรือเปล่าเพราะเรา อยู่บนความยุติธรรมหรือไม่ถ้าเราไม่อยู่บนความยุติธรรม เราก็จะกลายเป็นคนประเภทนั้นและอย่าลืมนะครับ คนประเภทนั้น ชอบสิ่งประเภทนั้นจะต้องรับผลจากสิ่งนั้นด้วยขอพระเจ้าเมตตาเราครับ